สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมยานพาหนะอันใหม่นะครับที่จะถูกอัปเดตมาใน patch ต่อไปนั่นเองนะครับผมนั่นคือ M หนึ่ง KVT นะครับรถถังคันนี้นะครับก็เป็นรถถังพรีเมียมนะครับของสหรัฐที่จะเข้ามาในอัปเดตใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามีความน่าสนใจอะไรยังไงนะ ตัวรถ เอ็ม หนึ่ง Abrams เอ็ม บี ที นะครับผมถูกดัดแปลงขึ้นมานะครับเป็นตัวแทนของรถถังโซเวียตนะครับในการฝึกนะฮะก็เป็นรถถังพรีเมียมนะฮะแล้วก็มีโบนัสพิเศษสำหรับคนที่พรีออเดอร์ล่วงหน้านั่นเองนะครับหนึ่งในสถานการณ์ในการฝึกของกองทัพสหรัฐนะครับที่เรียกว่าการรุกรานของคลาสโนเวียนนะครับผมซึ่งเป็นสถานการณ์ของการบุกรุกของประเทศคลาสโนเวียนนะครับเป็นประเทศสมมุตินะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียนะครับทางตอนใต้ของอเมริกานะครับก็คือเป็นประเทศสมมุติขึ้นมานะครับกองกำลังติดอาวุธของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนคลาสโนเวียนนะครับก็ติดตั้งรถหุ้มเกราะนะครับผมที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตนะฮะหรือรัสเซียนั่นแหละนะครับผมและเพื่อเลียนแบบยานพาหนะเหล่านั้นนะครับมีชื่อเรียกว่าวิสมอสนะฮะวิสมอสนะครับผมถูกนำมาใช้เป็นยานพาหนะเป็นพันธมิตรนะฮะผมวิสมอสเนี่ยได้รับความนิยมนะฮะและเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือ เอ็ม หนึ่ง Abrams KVT มันย่อมาจาก Krasnovian Variant Tanks นะครับผมก็มันเป็นรถถังที่จะปรากฏในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปใน War Thunder นะครับที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองดังนั้นนะครับรถถังคาสโนเวียนนะครับจึงเป็นรถถังต่อสู้หลักของอเมริกานะครับนั่นคือ เอ็ม หนึ่ง Abrams นั่นแหละนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจุดเด่นที่แตกต่างเลยก็คือเขาจะมีตะข่ายนะครับตะข่ายพรางบนลำกล้องปืนตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีหลอดไฟ ไอ อาร์ นะครับเป็นหลอดไฟ ไอ อาร์ ของปลอมนะครับผมเป็นหลอดไฟค้นหา ไอ อาร์ เลียนแบบนะครับแล้วก็ด้านหน้าตัวรถจะมีที่ตักดินนะครับผมนี่สองอันตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีแท้งน้ำอ่าแท้งน้ำมันนะครับ <laughs> สองถังด้านท้ายตรงนี้นะครับผมและป้อมปืนของเขาก็จะติด อี อาร์ เอ ขึ้นมานะครับเป็น อี อาร์ เอ เลียนแบบนะฮะแล้วก็ด้านข้างตัวรถตรงนี้นะครับจะถูกถอดออกแผ่นเกราะด้านข้างนะครับปกติแล้ว เอ็ม หนึ่ง Abrams เนี่ยมันจะมีแผ่นเกราะด้านข้างตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ถูกถูกถอดออกนะครับแล้วก็จะมี สัญลักษณ์ อ่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับผม อยู่ตรงแก้มตรงเนี้ยนะครับ ตรงป้อมตรงนี้ มันเป็นภาษารัสเซีย <laughs> ซึ่งผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่เห็นเขาแปลว่าเป็นเรือนะแปลว่าเรือนะฮะ ภายใต้หน้ากากของรถถังโซเวียตคันนี้นะครับ นั่นก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ Abrams เอ็ม วี ที นี่แหละนะครับผมที่ยอดเยี่ยมซึ่งเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดติดอันดับการป้องกันด้านหน้าที่ยอดเยี่ยมนะครับ ในส่วนของป้อมปืนนะนะ <laughs> นะผมแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะครับผมแล้วก็ตัวรถของเขาก็จะมี thermal นะครับหรือกล้องถ่ายภาพความร้อนนี่แหละนะครับของ gunner นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็น Gen หนึ่งแหละนะครับตัวรถก็น่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ Abrams ปกตินะครับผมแล้วก็มี Stabilizer นะครับที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ตัวระบบเสถียรปืนนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวกกระสุนยอดนิยมนะครับทุกประเภทเลยถึงรวมไปถึง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ทั้งสองรุ่นนะครับผมในตัวรุ่น KVT เนี่ยก็ยังมีสถานะเป็นพรีเมียมนะครับก็ใช้ใช้ในการปั่นสายวิจัยหรือว่าเก็บตังก็ได้นะครับผม มันจะมาเป็นพรีเมียมให้กับอของรถสายวิจัยสหรัฐนะครับเป็นพรีเมียมให้กับตัวของสหรัฐนะครับจะสามารถวิจัยได้ตั้งแต่ rank หนึ่งไปจนถึง rank เจ็ดนะครับผมได้มากสุดก็คือวิจัยได้ถึง rank เจ็ด <laughs> ในหัวผมตอนนี้ มันจะต้องมีคนเอาไปวิ่งในโหมดซิมแน่นอน <laughs> ปลอมตัวเป็นรถถังโซเวียตอย่างนี้เหรอ เอบามบัตโซเวียตอย่างนี้เหรอ <laughs> ไปวิ่งเล่นในโหมดซิม รถถังคันนี้นะครับจะถูกเพิ่มเข้าไปในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมผู้ที่ชื่นชอบในเครื่องจักรสงครามนะครับ ทีมงานก็ก็ได้เตรียมเป็นแพ็คสั่งซื้อล่วงหน้าไว้ให้แล้วนะคือรถถังคันนี้เนี่ยแหละนะครับผมมันก็คือ เอ็ม หนึ่ง KVT นะครับคุณถ้าคุณซื้อคุณก็จะได้ Golden Eagle บัญชีพรีเมียม แล้วก็ ชื่อฉายาแล้วก็สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ พิเศษตัวนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันหน่อย ซึ่งตัวรถเนี่ย เป็นหลายอ่าเป็นที่ถกเถียงกันค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันคือ อ่าตัว เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Abrams นะครับผม ซึ่งผมได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันคือ เอ็ม หนึ่ง Abrams นะครับ ไม่ใช่ตัวเวอร์ชัน เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง นะ ตัวเวอร์ชัน เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง มันจะติดปืน หนึ่งร้อยห้า นะครับ ถ้าหากใครสงสัยแล้วไปหาข้อมูลเนี่ย คุณจะเจอแต่ตัว เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับผม ซึ่งผมก็งงเหมือนกันทำไมทางเกมเขาถึงเอาตัว Abrams ปกติมานะครับ ซึ่ง Abrams ตัวเนี้ยมันเป็น Abrams รุ่นแรกเลยนะครับ ตัวเรท สิบจุดสาม นะฮะ ไม่ใช่ตัวรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับผม อันนี้ขอเดานะ ขอเดาเดาแบบเดาเลยนะเขาอาจจะไปหาเจอสักแหล่งข้อมูลหนึ่งแหละที่ผมหาไม่เจอนะครับ ซึ่งผมไปหา ผมก็ไปหานะ ผมก็เจอแต่ตัวเวอร์ชัน เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง อะนะครับ ทำไมเขาถึงไม่เอา เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เข้าก็อาจจะเป็นเพราะ ความสามารถในการเจาะเกราะแหละมั้งนะฮะ เดานะ เพราะว่าตัว เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ย ต่อให้เป็นกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ที่เป็นกระสุนเริ่มต้นก็ตามนะครับ กระสุนเริ่มต้นของเขามันก็คือ เอ็ม แปดสองเก้า ซึ่งเจาะเกือบ ห้าร้อย เลยนะ ถ้ามันมา มันมามันก็ อืม เจาะแรงอะนะครับผม แต่ น่าจะเสียทำไมถึงไม่เอาเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง <laughs> ถ้าถ้ามาก็อยู่ใน rate เดียวกันก็ได้กับตัวสายวิจัยก็ สิบ สิบจุดเจ็ด ก็ได้ แค่ไม่เอาตัวกระสุน เอ็ม แปดสองเก้า เวอร์ชัน เอ หนึ่ง เข้าก็ได้นะครับ เอาตัวธรรมดาสุดก็ได้ แล้วก็เพิ่ม rate เป็น สิบจุดเจ็ด ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เอาตัวเริ่มต้นมานะครับ เอ็ม หนึ่ง Abrams เริ่มต้นมาเนี่ยฮะ ตามที่เขาเขียนระบุไว้เลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง Abrams นะครับผม เป็นรถ main tank ต่อสู้หลักนะฮะ ที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วง ยุค เจ็ดสิบ นะครับ นี่ครับ สิ่งที่เรารู้เลยนะครับว่ามันคือ เอ็ม หนึ่ง ธรรมดาก็คือนี่ฮะ ติดปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับผม ก็มีความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็เน้นไปที่ความเร็วเป็นหลักนั่นแหละนะครับผม มีปืนกลร่วมแกนนะครับ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แล้วก็บนป้อมปืนก็จะติดตั้งปืน เจ็ดจุด อ่า สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ปืนต่อสู้อากาศยาน แล้วก็จะมีพวกกระสุน เอช เอฟ เอส กระสุน H นะครับ กระสุน Smoke เอ พี เอฟ เอส ดี เอส นะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเจาะ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เจาะสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เอ็ม หนึ่ง ไอตัว Abrams รุ่นแรกเนี่ย มันติดปืน หนึ่งร้อยห้า แล้วก็กระสุนท็อปของเขาเจาะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ก็นั่นแหละฮะ เดาได้ไม่ยาก มันคือตัว Abrams รุ่นแรกเลยนะครับผม ที่จะมาเป็น ตัวรถถังพรีเมียมนะฮะ โอเค คันนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะซื้อนะครับ คุณแล้วคุณจะได้นะครับ ตัว เอ็ม หนึ่ง KVT เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ อันนี้ลืมบอกไปนะครับ ทางเกม War Thunder ได้มีการอัพ อัพค่าเงินบาทเข้ามาแล้วนะครับ ได้มีการเพิ่มค่าเงินบาทเข้ามา ซึ่งเป็นข้อดีมากๆสำหรับผู้เล่นชาวไทยนะครับ เพราะว่าแพ็ค แพ็คต่างๆเนี่ยมันจะ ราคา fix ตายเลยนะครับ ว่าราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีไม่มีค่าเงินบาทเข้ามานะ ไม่มีเงินบาทเข้ามา ซึ่ง ราคามันจะค่อนข้างผันผวนมากๆนะครับ เดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคาลงนะครับผม ก็อันนี้ก็คือ fix ตายมาให้เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกยานพาหนะรถถังตอนนี้นะครับ rank หกก็จะอยู่ที่ สองพัน แหละนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ตีซะว่า สองพัน อยู่ตลอดราคาคงที่นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นั่นคือ Golden Eagle นะครับ สองพัน Golden Eagle แล้วก็บัญชีพรีเมียม สิบห้า วัน แล้วก็ฉายานะครับ อันนี้เป็นสำหรับคนที่ Pre-order นะครับ ก็จะได้ฉายาแล้วก็ได้สติกเกอร์ตัวนี้มานะครับสำหรับแพ็ค Pre-order ถ้าใครไม่ได้ Pre-order ไว้ ก็จะได้ราคา อ่า ไม่ใช่ได้ราคา ก็จะได้แค่ Golden Eagle สองพัน นะครับ แล้วก็บัญชีพรีเมียม สิบห้า วัน แล้วก็รถถัง เอ็ม หนึ่ง KVT นะครับผม โอเค มาขอพูดถึงตัวรถกันหน่อยนะฮะ จุดที่ผมน่าสงสัยอยู่เอ่อ หนึ่งจุดเหมือนกันนะครับ นั่นคือ อี อาร์ เอ ตรงป้อมนี่แหละนะฮะ อี อาร์ เอ ตัวรถเนี่ย เป็น อี อาร์ เอ จริงหรือ อี อาร์ เอ ปลอม <laughs> เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็เราจากที่เราอ่านประวัติมานะครับ มันคือตัวรถถังสมมุติที่ติดตั้งจุดนู่นจุดนี้มาเพื่อเลียนแบบรถถังของรัสเซียนะครับผม อี ไอ เอ เนี่ยจะเป็นของจริงหรือของปลอมนะฮะ ถ้าเป็นของจริงจะเป็น อี ไอ เอ อะไรอะ Contact หนึ่ง อย่างนี้เหรอนะฮะ แต่ถ้าเป็นของปลอมก็น่าจะเป็นแค่แผ่นเหล็กอะแผ่นเหล็กหนา ห้ามิลลิเมตร อะไรประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ง่ายๆเลยครับ รถถังคันนี้ก็คือ เอ็ม หนึ่ง Abrams ตัวเรท สิบจุดสาม บวก ผ้าคลุมนะครับ ที่ลำกล้องปืน บวก อี ไอ เอ นะครับ แล้วก็บวกที่ ไถดิน ด้านหน้าตรงนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็บวกเป็นรถพรีเมียมนั่นแหละนะครับผม ก็ถ้าใครกำลังหารถมาปั่น ในสายวิจัยของสหรัฐก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับผม เพราะมันสามารถวิจัยได้ตั้งแต่แรงหนึ่งไปจนถึงแรงเจ็ดนะครับ แต่ดูทรงแล้วนะ เป็นรถที่เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวรุ่น Abrams รุ่นแรก ซึ่ง มันจอดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ยากมากนะครับ เป็นรถที่เล่นยากมาก เพราะว่าในเรท สิบจุดศูนย์ อัพขึ้นไปเนี่ย แน่นอนมันจะต้องเจอ สิบเอ็ดจุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกันกับรถพรีเมียมในเรท สิบจุดศูนย์ สิบจุดสาม เนี่ย อย่าง Leopard สอง เอ สี่ หรือ ที เจ็ดสอง เอ วี เนี่ย ไอแต่ละคันนี้ก็ เจาะ สี่ร้อย กันหมดแล้วนะ นะครับผม แต่ตัว Abrams เนี่ย มันเจาะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ เจาะค่อนข้างน้อย เป็นรถที่จะต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างสูงในการเล่นนะครับ มือใหม่แบบซื้อมาเล่นเลย ผมว่าลำบากอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะลำบากน้อยกว่า เอ็กซ์ เอ็ม วัน แต่แน่นอนอ่ะ มันเรทมันสูง แล้วมันไปเจอพวก รถ ท็อปอย่างเงี้ย มันสู้ลำบากนะครับ อาจจะต้องมีความรู้ จุดอ่อนของยานพาหนะนั้นๆอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อจะใช้ในการสังหารนะครับ รถแนวนี้ก็คือแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับ ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ ถึงแม้ว่าในที่เราอ่านมาเนี่ยเขาจะบอกว่าเกราะป้อมหนา แต่มันคือ เอ็ม หนึ่ง ธรรมดานะครับ มันไม่สามารถกัน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ในเรทนี้ได้อยู่แล้วนะครับ เจาะสบายๆ นอกจากกันฮีทกันอะไรเนี่ยได้อยู่ แต่ถ้าเจอ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เนี่ยเจาะทะลุแน่นอนป้อมนะนะครับผม อันนี้ก็คือค่อนข้างจะต้องคำนึงไว้ไว้แบบมากๆเลยนะ ถ้าใครจะซื้อมาเล่นนะครับ แต่ถ้าใครที่ อ่า ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แล้วก็แบบไม่ได้โอ้โห ของ Pre-order รางวัล Pre-order มันไม่ได้น่าดึงดูดอะไรก็เดี๋ยวมารอดูก็ รอดูได้นะครับ ตรงช่องผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผม อ่าเป็น partner กับทาง War Thunder เดี๋ยวจะได้ยานพาหนะมาทดสอบกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะ แล้วก็ค่อยไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันก็ สองพัน น่ะนะครับผมก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ก็ไว้ตัดสินใจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถถังพรีเมียมคันใหม่ที่จะมาในอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ M หนึ่ง KVT นั่นเองครับ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้การทำให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปก็ได้นะครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ